มา
ไม่ใช่เก้าร้อยเก้าสิบบาท อืม อืม เป็นไง กิโลหนึ่งเนี่ยนี่นี่ พี่น้อง ลองดูก่อน อันนี้เป็นโชยุใส่ไปเลย
หืม
อืม
ก็กรอบคักเนาะ
แซ่บ
มาค่ะพี่น้องค่ะคอมเมนต์นี้บอกว่ากินแมงกะพรุนหัวกระสุนให้ดูหน่อยมาเลยจ้ามากินกันเลยจ้าวันนี้เราได้มาจากร้านโคตรแซ่บสาขายโสธรนะคะ
โอ
แมงกะพรุนหัวกระสุน
้
ใหญ่มาก กินกินได้เลยไหม
เอาเลย
ขอกินแบบไม่จิ้มอะไรนะคะอันนี้ลวกมาแล้ว
เป็นยังไง โอ้คือกรอบแท้ เอา เป็นสี <laughs> ไหนลองดู
รีบหยุด
ปื๊ดพี่น้องเบิ่ง
หืม
ดู ป๊าบ
จืดอะ
จืดสิเขาบอกว่าจืดอยู่ ข่อยสิใส่ลองเบิ่ง
ราดน้ำจิ้ม
ข่อยกะสิบ่จืดคือเมืองไทยนี่บ่เนาะ เบิ่ง ใส่นี่นะพี่น้อง เขาบอกว่าเห็นคนว่าใส่นี่มันมันแซ่บ วาซาบิเอาวัน ใส่ละซ้อน
ราดน้ำจิ้มนะคะ อืม
พี่น้อง ลองดูก่อน อันนี้เป็นโชยุ ใส่ไปเลย
หืม
อืม
ก็กรอบคักเนาะ
แซ่บ อืม
ใส่ได้อร่อย โชยุป่ะ
อืมกับกับวาซาบิอร่อย อืม
ใช้วาซาบิ
อืม
แล้วก็
อร่อยจริง
จุ่มโชยุ เอาวาซาบิหาย
อืม
เกลี่ยให้หน่อย
เอาเลย เอออร่อยจริง
มาค่ะ
ติดใจแล้วนี่ ติดใจละ อืมอืม คุณยัง พี่น้อง ขอหน่อย
นั่นเลย
ตาแตกเลย พี่น้องฟิลเหมือนเคี้ยวกระดูกอ่อน
อืม
อืม คือต้องเคี้ยวกระดูกอ่อนเลย
ไม่กรอบแห้งเลย
กรอบแห้งกับกระดูกอ่อนยังวะ พี่น้องกินกระดูกอ่อนยังไงเพียงสันละ อืม
คือไงแบบนี้เลย
นี่หน่อย
อ๋อ
แมงกะพรุนมันจะอุ้มน้ำอยู่แล้วไง
อ๋อ มันเป็น กรอบกรอบ บอกไม่ถูกอ่ะ เฮ้ยทุกคนต้องลองกินนะคะผู้ใดอยากลองกิน อันนี้เบียร์ได้มาในราคา เท่าไหร่เก้าร้อยเท่าไหร่ จักบาท
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ มา
ไม่ใช่เก้าร้อยเก้าสิบบาท อืม อืม เป็นไง กิโลหนึ่งเนี่ยนี่นี่ ไปชอบมึงนะ เอาพี่น้องมึง โอ้คืออย่างกึดกึดดีแท้
กรอบห้าง
อืม
อืม
มัน
แช่น้ำไว้ อืม
ครึ่งหนึ่ง
กรอบมาก ดู แมงกะพรุนหัวกระสุนค่ะ อืม เบียร์รู้ละ ตรงไหนกรอบสุด
หัวมัน
ตรงหัวนะคะทุกคน ตรงนี้โคตรกรอบ กรอบแห้ง ตรงหัวมัน ตรง หาง อันนี้เนาะอันนี้จะเป็นตรงหางเดี๋ยวลองชิมดูมันจะกรอบ กรอบเหมือนกันไหม จุ่ม
บางคนก็ชอบซีฟู้ด
จุ่มอันนี้ดีกว่า
แต่ผมว่า
เฮ้ยทำดองได้ไหม
ได้
อืม อืม ว่าเอาไปทำดองให้หน่อยได้ไหม
กรุบกรุบเนี่ย
อืมเยอะอ่ะ
ได้ อืม
เอาไปทำดองคะ เนาะ
ได้
อืม กรอบมาก กรอบแบบ กรอบแบบทุกอนู
ถ้ากินเปล่าๆมันจะจืด แต่ถ้ากินใส่ อ่า โชยุกับอ่าวาซาบิมันจะมีรสชาติ แล้วก็กินนี่ก็มีรสชาติอีกแบบหนึ่งแซ่บๆแต่ว่าผมหมักนะผมหมักตัวนี้ วาซาบิโชยุนี่อร่อย เป็นไง มึง นำเยอะเทียงนะโอ้โหมึง
อืม
ปืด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 หมดหมู เห็นปะ
แต่ว่า ดองน่าจะอร่อยกว่า
ดองแล้วมันเขาเหนือมันวะมันอุ้มน้ำเนาะมันมาอุ้มน้ำพี่น้อง
อืม อือหือ
เลย
ดองมันน่าจะดูดน้ำดอง
อืมอืม
แต่ว่า กินกับซีฟู้ดก็คือ ก็อร่อยแหละ แต่ว่า
กูได้ว่าบ่แซ่บกว่ายาผมว่าผมแซ่บ
อืม
ผมชอบ
ถามว่าอร่อยไหม ก็อร่อยค่ะ แต่ถามว่ามีรสชาติไหมก็ไม่มี
คนละ
มันต้องดอง มันต้องกินกับน้ำจิ้มถ้ากินเปล่าๆมันก็จืดๆค่ะ
เอามาปรุงแต่ง
เหมือนแมงกะพรุนเลย
ผมว่า สำหรับผมนะ ผมมักที่มันกรอบก็แมงกะพรุนเมืองไทย เนาะ
อืม
อืม
อืม เอาไปดองดีกว่าเบียร์รอกินดองนะ
อืม มันบ้าคนละครึ่ง อืม
จริงค่ะ เบียร์จะรอกินดองนะคะทุกคน เดี๋ยวเบียร์จะทำให้หนุ่ยทำน้ำดองให้
ใส่ดอง
เอาไปดอง เหมือน เหมือนอันนั้นไง เหมือนที่เขาทำแมงกะพรุนหัวกระสุนดองอ่ะ
อืม นี่
ดองเกาหลีอ่ะ อืม อันนั้นน่าจะอร่อย น่าจะมีรสชาติมากกว่า
อืม อืม
กิโลหนึ่งนะคะทุกคนค่ะ เก้าร้อยเก้าสิบ เอา
<coughs> โอ้โห
ใครอยากลองกิน ไม่อยากโดนหลอกนะคะ ก็ร้านโคตรแซ่บยโสธรเลย
อืม
ส่งของจริง เพราะว่า
กิโลเก้าร้อยเก้าสิบ
ระวังน้ำเดือค่ะย่ำสั่งก็แบบว่าบาง
เบิ้งเพจเพิ่นได้ดี
เออบาง บางคนก็มิจจี้นะคะทุกคนค่ะ อืม อืม
ดูเลย
บ่บ่บ่เบียร์บ่ถนัดปานใด
อืม
อืม
เพราะว่าผมมา
เก้าร้อยเก้าสิบถ้าดองมันน่าจะแบบ มันน่าจะดูดน้ำดอง น่าจะนัว
เพราะว่าได้กลิ่นตัวนี้ใช่ไหมมันเข้ากัน
ใช่ เพราะว่าขณะจิ้มอันเนี้ยอร่อย ซีฟู้ดก็มันเหมือนเคลือบๆแต่ว่าพอจิ้มไอไออีโชยุนี่ มันมันดูดเลย
ทำไมมันดูดเห็นไหมมันเปลี่ยนสี
อืมมันดูดเลย
ไม่จำเป็นต้องกินกับวาซาบิ กินนี่ก็อร่อย
ใช่ มันดูดเลยอ่ะ โออยู่
ผมว่ามันแพง
อืม
อร่อยกว่าเมืองไทยนะ
เอา
ป้าวะ
ถามว่าอร่อยกว่าเมืองไทยไหมเบียร์ว่าอร่อยกว่าอยู่นะ
แต่ถ้าใครชอบก็กินของไทยก็ได้แต่แต่ส่วนตัวผมชอบเนี้ย
อืม คือถามว่ามันกรอบ ของเมืองไทยไม่ได้กรอบขนาดนี้ อันนี้มันกรอบเหมือนแก้วเลยอะเหมือนกินกระดูกอ่อนกรุบกรุบกรุบ
กระดูกอ่อนจังเลยสั่น
อืม กัดเข้าไปนี่คือกรอบแบบ
กินไอ้เห็นเนี้ย
กรอบแบบเปิดเลย
ต้มต้มกระดูกอ่อนนะ
อืม
อย่างนั้นเลย อือก็
เอาละค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็เอามากินให้ดูเนาะแต่ว่าเบียร์ว่ามันจืดมันยังไม่มีรสชาติเดี๋ยวเบียร์ขอเอาที่เหลือนะคะ ไปทำดองแล้วกันนะคะ ทุกคนค่ะเบียร์ว่าดองมันน่าจะอร่อยกว่าเนาะ เฮาก็อยากกินซื้อมาแพงเฮาก็อยากกินแบบแซ่บๆเนาะจ้ะแต่ว่าก็อยากลองกินแบบธรรมดาเบิ่งก่อน เพราะฮู้แล้วว่ามันจืดเฮาก็สิเอาไปดองไป adapt นะคะ ไปทำแบบ ให้มันอร่อยมากกว่านี้นะคะ
ปรุงแต่ง
ไปปรุงแต่งให้มากกว่านี้เนาะ
ให้มันเข้ารสเข้าเนื้อ
เดี๋ยวคลิปหน้าเบียร์สิอ่ามาเฮ็ดวิธีดองให้พี่น้องเบิ่งแล้วก็ แล้วก็เอาไปดองนะคะ แล้วก็เอามากินให้ดู โอเคค่ะ มื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ